สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำ Pick a card นะคะ วันนี้ก็จะทำในหัวข้อที่ว่าข่าวดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็มาเช็คกันดูเนาะ มีให้เลือก 3 ตัวเลือกนะคะ นับจากการ์ดใบนี้นะคะ เป็นการ์ดใบแรกนะคะ 1 เนาะ 2 3 นะ เลือกการ์ดที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกการ์ดใบแรกนะคะ The Empress ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ มาดูกันเอาวางตรงนี้ดีกว่า มา ขอดูข่าวดีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทีมที่1หน่อยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ว้าวนะคะ8เหรียญขึ้นมานะ ข่าวดีก็คือคุณจะมีงานอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วคุณก็จะได้เงินอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่นะ 8 เหรียญน่ะนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ การงานคุณอาจจะเข้ามาดีอ่ะ เพราะว่าคุณจะได้เงินตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องงานนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่เหรียญนะ มองว่าสำหรับคนเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่คุณจะได้นะคะ นะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ กล้องขยับมาโอเค Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ หรือคุณมีโอกาสได้โยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีนะ เพราะไพ่ข้างเคียงเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะคืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้เงินที่มากขึ้นนะคะ ว้าว The World นะ โอเค ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักคุณมีโอกาสได้สมหวังด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่1นะ ว้าว คนที่คบกันมานะคะ หมายถึงว่าสานความสัมพันธ์กันมาแล้วเนี่ย นกมองว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณและเขาอาจจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบมาเจอกันนะ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ นะ เขาจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะคะคนคนนี้มีพลังงานของคู่แท้ของคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณนั่นแหละนะคะ ที่จะได้เดินทางไกลนะ ข่าวดีมีอะไรอีกคะ Two of Swords ว้าว Two of Cups ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการติดขัดนะคะ หรือไม่ชัดเจนน่ะ นกรู้สึกว่าคุณและเขาอะค่ะ จะมีการได้พูดได้คุยกันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ อาจจะได้บอกรักกัน ได้บอกความรู้สึกที่ดีให้กันด้วยนะ ขอขยาย2ดาบหน่อยนะคะ โอเค ใช่แน่นอนนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคุณไม่มั่นใจก่อนหน้านี้ บอกเลยว่า คุณจะได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วนะคะ นะ แล้วก็ เขาจะชัดเจนกับคุณขอคุณเป็นแฟนเลยแหละนะ บางท่านบางคนคืออาจจะมีการแบบ ขอมั่นหมายเอาไว้หรือว่าแต่งงานเลยก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาจะแสดงความจริงจัง ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณมีคนที่คุณคบคุณคุยอยู่ด้วยนะคะ ถ้าคุณมีหุ้นส่วน ในการทำงาน คุณก็จะมีหุ้นส่วนที่ดีนะคะ แล้วก็ไพ่ดีมากเลยนะ แล้วก็จะมีมิตรที่ดีนะคะ ทำเกี่ยวกับเอกสารอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีคดีความเนี่ย นกรู้สึกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่าคุณก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นแหละนะคะ ว้าว The Moon นะคะ The Moon อาจจะมีมุมโรแมนติกนะคะ กับคนรักก็ได้นะคะ The Moon 8 ดาบ The Empress อุ้ย The Empress ขึ้นมาถึง2ใบค่ะเพื่อนๆทีมที่1นะ บอกได้เลยว่า สิ่งที่คุณกังวลใจหรืออึดอัดใจหรือก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ คุณน่าจะเจอกับรักทางไกลหรือว่ามีเรื่องของระยะทางในความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นกังวลใจนะ แน่นอนนะในเรื่องของความรักนกบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้สมหวังกับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ ทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ คุณและเขาก็จะมีการได้หันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้น เคลียร์ใจกันนะคะ บอกความในใจกันอย่างเงี้ยค่ะนะ ว้าว เรื่องความรักดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทั่วไปเนี่ย ถ้ามีอะไรที่คุณติดขัดหรือกังวลใจนะคะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นความคิดของเราเองนะ เพราะขึ้น8ดาบกับ The Moon นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะ จะเคลียร์ จะจัดการได้นะ ถ้าคุณกำลังเจออยู่กับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ จริงๆแล้วคือ มันจะผ่านไปได้นะคะจะเคลียร์ได้หรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ คนในครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่แบบเขาเอ็นดูคุณน่ะเขาจะมาช่วยคุณนะคะ นะก็ เป็นข่าวดีค่ะนะ สำหรับคนที่เจอเหตุการณ์ที่เครียดนะคะกังวลใจไม่สบายใจคุณจะ มีทางออกจะมีคนเข้ามาช่วยคุณนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะคลิปจะไม่ยาวมากนะสำหรับเพื่อนๆ ทีมที่1นะคะก็ดีใจด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานโดยรวมก็ถือว่าดีมากๆนะคะ นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่2นะคะที่เลือกใบนี้การ์ดนี้เนาะ The Lover นะคะขอมาดูหน่อยว่า ข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องทั่วไปนะคะไพ่ขึ้นอะไรก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยเนาะ ข่าวดี ขึ้น The Hermit นะคะ7ไม้เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณคิดเอาไว้อะค่ะคุณอาจจะมีการวางแผนหรือ อะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณไม่ได้ทำอะค่ะคุณมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วนะ นะหรือคุณอาจจะคิดมากไม่ลงมือทำสักทีนะ ก็จะมีการตัดสินใจที่จะได้ทำแล้วนะคะสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ The Star สิ่งที่คุณจะทำอะค่ะก็ จะสมหวังนะขึ้น The Star นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องงานนะคะเหมือนคุณมีทักษะ คุณอาจจะ มีประสบการณ์นะในเรื่องนั้นๆแล้วทีเนี้ยมันบวกกับความพยายามของคุณเนี่ยนะคะ ทีนี้ผลงานของคุณออกมาค่อนข้างโดดเด่นนะเป็นที่ สนใจของผู้คนนะคะหมายถึงว่า ประสบความสำเร็จนะคะถ้าสิ่งที่คุณทำอ่ะ ผลงานของคุณนะคะ ทุกคนให้การยอมรับอะไรประมาณนี้นะ ถ้างานที่คุณทำมันเกี่ยวกับ ที่จะต้องโชว์นะคะโชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นผลงานที่คนต้องเห็นต้องยอมรับนะคะ เยอะๆอะนะก็มองว่าประสบความสำเร็จนะงานคุณก็เป็นที่โดดเด่นนะคะเป็น The Star เลยแหละนะคะThe Tower นะ อะไรบางอย่างที่ คุณคิดแล้วก็คิดนานแล้วที่คุณจะจบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็เหมือนกับ คุณก็คิดนานคุณก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนอย่างเช่นนะคะ เรื่องอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแล้วอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องที่แบบ อย่างเช่นเรื่องงานอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะ อยากจะเปลี่ยนอีกแนวนึงอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราเคยทำงานแนวนี้เราจะเปลี่ยนมาอีกแนวนึงอย่างเงี้ยค่ะ นะก็มีโอกาสนะคะที่จะได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นะ เหมือนว่าเปลี่ยนโฉมใหม่อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยนกมองว่า สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของการเงินน่ะ นกมองว่าคุณก็เซฟตัวเองได้ดีนะคะ Death ขึ้น Death นะคะก็ มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะได้เดินทางนะ เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะแล้วก็จะบอกว่าเพื่อนๆในช่วงนี้ค่ะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะ คุณดูสวยดูดีดูหล่อนะคะในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีคนมาสนใจคุณมากๆนะคะเพราะว่าขึ้นมาทั้ง The Star แล้วก็ The Lover เนี่ยนะคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะในช่วงนี้เนาะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนกรู้สึกว่า เพื่อนๆอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์นะคะเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองนะ คุณอาจจะโลกส่วนตัวสูงพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ นอกจากทำงานกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองแล้วคุณก็ เหมือนกับอาจจะทำใจได้ด้วยนะทำใจได้แล้วแล้วคุณอาจจะทำใจมานานแล้ว แต่ทีเนี้ย เนี่ยแหละตั้งแต่คุณมาเจอคลิปนี้คุณจะทำใจได้แล้วคุณจะสบายใจขึ้นคุณจะใช้ชีวิตโสดอย่างมีความสุขอะค่ะแล้วก็ให้อิสระกับตัวเองนะคะมีไพ่ของการเดินทางท่องเที่ยวด้วยคุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะที่คุณแพลนเอาไว้นะ หนึ่งดาบมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะบอกเลยว่า ไม่เกินความสามารถของคุณนะ ตัวคุณเองอะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็ เหมือนกับว่าตัวคุณอะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะสุดท้ายคุณก็ จะชนะนะคะอุปสรรค ทุกอย่างแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ นะ ก็ในเรื่องของความรักนกรู้สึกว่ามีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ หนึ่งไม้ The Lover แล้วก็3ถ้วยนะคะอาจจะเข้ามาทางเพื่อนนะคะหรือว่าทางเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเปิดใจไหมเพราะว่าขึ้น9ไม้เนี่ยเหมือนคุณยังไม่อยากเปิดใจให้กับใครนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าถูกใจคุณอาจจะเปิดใจก็ได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2เนาะก็ขอให้สมหวังนะคะกับ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นตามคำทำนายของไพ่เนาะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทีมที่3นะคะที่เลือก The Sun นะมาดูกันนะคะว่าข่าวดีนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไพ่ออกมาอะไรเราก็จะพูดถึงเรื่องนั้นเลยนะคะอาจจะเป็นรวมๆเนาะทั้งความรักการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทีม ที่3นะคะ The Hierophant มีโอกาสนะคะเนี่ย เชื่อมโยงกันเลยนะคะสำหรับ เรื่องงานนะคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ นะเป็นข่าวดีอะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ The Sun นะ ถ้าคุณสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณมีโอกาสได้งานได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะแล้วก็ถ้ายังอยู่ในที่ทำงานหรืออย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความเอ็นดูคุณนะ แล้วก็ผลงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะคะ The Hangman นะคะ9เหรียญ ข่าวดี The Hangman อะไรที่ ขอดูซิ The Hangman คือ4เหรียญ Hangman เป็น4เหรียญนะคะโนรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะคุณค่อนข้างที่จะเซฟตัวเองได้ดีนะ แล้วก็เหมือนเป็นคนที่ในช่วงนี้นะขึ้น Hangman เนี่ย นะคะถ้าเป็นในเรื่องของเรื่องดีๆเนี่ยนกมองว่าตัวคุณเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะในช่วงนี้ เหมือนแบบว่าอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็กลับมารักตัวเองนะไพ่เก้าเหรียญก็มายืนยันนะว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะอยู่กับตัวเองได้นะคะรักตัวเอง มากๆอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยออกสังคมก็ได้นะหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ด้วยหรือเปล่านะคะ ขอดูนะ ข่าวดี ว้าวเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยอย่างที่นกบอกไปนะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ย คุณได้รับนะคะ หมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของงานนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณอธิษฐานหรือคาดหวังเอาไว้อะค่ะฟ้าจะเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะบางท่านบางคนอาจจะรอในเรื่องของการมีบุตร เมื่อกี้เพื่อนๆทีมที่หนึ่ง ลืม <laughs> ทำนายไปขึ้น The Empress ก็มีโอกาสนะคะที่จะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลืมทำนายไปก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ยเพื่อนๆทีมที่2ได้ด้วยนะเนี่ยถ้าบางท่านบางคนอยากที่จะมีบุตรคุณมีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยเช่นกันเนาะ สี่ถ้วยนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ อาจจะเป็นจากโชคลาภอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะ ก็มีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ขึ้น5ไม้ค่ะ 5ไม้คืออะไรคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะนะ อาจจะกับเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวอะไรก็ตามนะ สุดท้ายก็ คุณอาจจะต้อง ใช้ความเงียบความนิ่งนะคะ หรือ น้องมองว่าสุดท้ายก็คือจะถูกแก้ไขนะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณนะคะ แต่เป็นปัญหาที่ไม่ได้หนักนะ ขึ้นแค่5ไม้เนี่ย หมายถึงอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกนะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ The Moon นะคะ The Moon คุณอาจจะThe Moon เป็น The Star นะคะคุณถ้า คุณมีความเครียดนะคะ มีความกังวลใจนะคะ ขยายออกมาเป็น The Star คุณจะสบายใจแล้วนะคะ คุณจะ กลับมารักตัวเอง เยียวยาตัวเอง แล้วเหมือนกับว่าคุณ ขึ้น The Hermit นะคะ เป็นการตกตะกอนหรือเข้าใจชีวิตมากขึ้น ได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ มากขึ้น คุณก็เหมือนกับอาจจะปลงก็ได้นะ ขึ้น The Hermit ไพ่ฤาษีเนี่ยนะ เป็นการปลงแล้วก็เข้าใจทุกอย่าง แล้วคุณก็เหมือนกับคุณจะไม่เครียดละ คุณจะสบายใจนะคะ นะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ย มีคนอยากที่จะกลับมาหาคุณนะ ถ้าสำหรับคนที่มีคนเก่านะคะ ก็มีคนอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะติดต่อมานะ เพราะว่า เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ แต่เขาอาจจะกลับมาในวันที่ คุณสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้แล้วนะคะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ อย่างที่บอกคือคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงกลับมานะ ก็อยู่ที่คุณนะคะ 3ดาบ เขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆทีมที่3นะ ว่าคุณยังอยากที่จะให้โอกาสเขาไหมนะคะ Queen of Swords ว้าว Queen of Swords The Lover นะคะ นกมองว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณ ตัดสินใจออกมาได้ดีนะคะ สำหรับคุณอยู่แล้วนะสำหรับตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเองนะคะ ถ้ามีเรื่องให้ตัดสินใจนะคะ มองว่า คุณจะมีการตัดสินใจที่ดีนะ เด็ดขาดนะคะ คุณจะมีเหตุมีผลในการตัดสินใจนะ และการตัดสินใจอย่างที่บอกไปคือเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับตัวคุณนะคะ The Lover นะคะ มองว่า ก็จะมีคนเข้ามาชอบคุณนะ ความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์เก่าๆนะ มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ขึ้น The Sun นะ มีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ จะมีคนมาชอบคุณมาปิ๊งคุณมาตกหลุมรักคุณอะไรประมาณนี้นะคะ นะก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ <laughs> ก็ดีใจด้วยสำหรับเพื่อนๆทีมที่3เนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ